สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับวันนี้ก็ มาตอบคำถามสมาชิกกันอีกแล้วนะครับนะพอดีมี สมาชิกถามเรื่อง การประหยัดน้ำมันนะครับนะต่อจากคลิปที่แล้วครับว่า ระหว่างรถกระป๋อครับกับ ซูซูกินะครับแครี่นะตัวใหม่นะว่าตัวไหนประหยัดกว่ากันนะครับ โดยพื้นฐานนะครับนะเท่าที่ทราบนะครับ ถ้าเป็นซูซูกิแครี่เนี่ยมันเหมือนเครื่องจะเป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งเครื่องมันใหญ่กว่าอยู่แล้วครับ อัตรากินน้ำมันนี่มันก็จะ เยอะกว่านะครับแต่พูดถึงแล้วมันก็เยอะกว่าไม่มากนะครับนะเยอะกว่าไม่มากครับ แต่ที่คนส่วนใหญ่ลังเลกันนะครับนะอยากจะได้ รถกระป๋อเนี่ยเพราะว่าชอบในหน้าตามากกว่าครับนะ เพราะว่า คือบางครั้งเนี่ยเราเลือกเลือกรถเนี่ยไม่ได้เลือกที่ ที่ที่ราคานะ อยากได้เพราะว่าชอบในหน้าตาครับนะเออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เขา อ่าเอาไว้ใช้งานจริงๆเป็นเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยแล้วซื้อให้ให้ลูกน้องขับเนี่ยก็มักจะเลือกอ่า ซูซูกิแครี่ครับนะเพราะว่ามันใหญ่กว่าด้วยนะ เครื่องแรงกว่าหน่อยนึงแล้วก็ได้ความสดนะครับนะก็จะ ซูซูกินี่ก็น่าจะดีกว่าคุ้มกว่านะครับนะราคานี่ก็ พูดถึงก็ สี่แสนเกือบสี่แสนเหมือนกันนะครับนะสามแสนกว่าสี่แสนสมัยที่ผมดูตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่กี่บาทครับ ซึ่งถ้าขยับอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะได้อ่า พวกรถตลาดตอนเดียวแล้วนะครับนะสี่แสนกว่านะพวกนั้นเกือบห้าแสนสี่แสนกว่านะตอนเดียวพวกโตโยต้าพวกอะไรเนี่ย ตอนเดียวก็ถือว่า ก็จะแรงขึ้นมาอีกอะนะเป็นเป็น รถใหญ่ขึ้นมาอีก แต่ถ้าเกิดเป็น ซูซูกิ Carry เนี่ยก็จะ ยังไงมันก็จะก้ำกึ่งนะ แต่พูดถึงถ้าเทียบ เทียบความสดระหว่างรถกระป๋อมือสองนะครับหรือว่าเรียกกันว่าเป็นมือสองแล้วกันจริงๆอาจจะเป็นมือสองมือสามนะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็มีสภาพที่ค่อนข้างจะ หนักหนาเอาการอยู่เหมือนกันครับนะอันนี้ก็ต้อง จริงๆแล้วมันเหมาะ กับคนคนที่ชอบในหน้าตามากกว่านะครับแต่ถามเรื่องความประหยัดน้ำมันเนี่ย มันประหยัด ไม่ไม่ได้มากกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับนะไม่ได้มากกว่ากันสักเท่าไหร่ แล้วก็เครื่องถ้าปกติไม่ได้ทำเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นหกร้อยหกสิบซีซีนะ มันก็เครื่องก็จะเล็กกว่านะครับ อืมถ้าเทียบความประหยัดผมว่า เอ่อ รถกระป๋อเนี่ยมันประหยัดกว่าอยู่แล้วนะมันประหยัดกว่าอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะมากนะ อืมก็ลองชั่งใจดูครับรถกระป๋อมันมีขนาดเล็กนะพูดถึงนะเล็กกว่าแครี่ อยู่พอสมควรเลยครับถ้ายิ่งเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเล็กเล็กเล็กจัดๆเลยนะ ก็ เป็นกระบะเรียบเหมือนกันนะครับซูซูกิแครี่กับพวกรถกระป๋อเนี่ยนะรถกระป๋อนี่ผมเหมารวมเลยนะจะเป็นไดฮัตสุหรือว่าจะเป็นซูซูกิ ก็นั่นแหละครับนะ แล้วก็จะมีอะไรอีกล่ะอืม ถ้าถามความความคุ้มค่านะความคุ้มค่าก็ เอ่อถ้าไม่ได้ติดยึดยึด หน้าตาก็เป็นซูซูกินะสำหรับคนที่อยากจะอยากจะได้นะครับนะซ่อมบำรุงอะไรก็มันมีศูนย์มีอะไรรองรับเรียบร้อยนะครับนะ รถกระป๋อแนะนำสำหรับคนที่ชอบจริงๆแล้วกันนะอยากจะได้เอาไปปั้นสวยๆครับนะทำร้านอะไรเงี้ยก็อันนั้นคือมันเป็นความชอบแหละเราต้องการหน้าตาแบบนั้นเลยมันก็ ความถูกความแพงนี่ไม่ไม่มีผลครับบางคนนี่ได้รถแบบนั้นไปครับนะรถกระป๋อไปนะไปทำนะครับแต่งร้านคนเข้าร้านเพียบนะแค่จอดเฉยๆนะครับนะหรือว่าแค่จอดจอดขายของเนี้ยเออมันดึงดูดสายตาได้มากกว่านะอันนี้ ก็มีคนทักมาหลายคนแล้วครับนะบอกว่าพี่ผมก็อยากจะ ได้รถกระป๋อนะแต่ว่า ซูซูกิ แครี่ ตัวใหม่เนี่ยที่ที่มันเป็นรถปัจจุบันเนี่ยมันก็แรงกว่านะใหญ่กว่าด้วยนะผมก็ตัดสินใจไม่ถูก สุดท้าย <laughs> เขาก็เลือกกระป๋อครับเพราะว่าเขาชอบในในในหน้าตาไงในในความเป็นรถกระป๋อนะเออ อันนี้ก็นั่นแหละมันอยู่ที่ความชอบนะครับแล้วก็เงินในกระเป๋านะครับ แล้วก็จุดมุ่งหมายว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะฮะส่วนใครชอบไหนก็ตามสบายครับนะ โอเคก็มาแบ่งปันกันแค่นี้นะครับคลิปสั้นๆนะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
The truth must be told, no matter what critics say. Some of the things that we cherish most are the ones we leave before we go. I will be ready tonight, be ready every day. I will be ready tonight. And I'm